เริ่ม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนะสร แรงกระโทก รหัสนักศึกษา 68301040024 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร กาบเก้ว รหัสประจำตัว 68301040028 ครับ
วันนี้จะมานำเสนอใบงานที่ 9 Input สวิตช์ SS0 คือ x13 PB1 คือ x5 PB2 คือ x6 PB5 คือ x11 PB4 คือ x10 Output PL1 คือ y2 PL4 คือ y5 RY1 คือ y0 RY2 คือ y1 การทำงานนะครับ ถ้าสวิตช์อยู่ที่ manual และกดปุ่ม PB1 ค้างไว้สายพานจะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ถ้าสวิตช์ SS0 อยู่ที่ manual และกดปุ่ม PB2 ค้างไว้สายพานจะเคลื่อนที่ไปทางขวา ถ้าสวิตช์ SS0 อยู่ที่ auto และกดปุ่ม PB1 การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้น ชิ้นงานบนสายพานเคลื่อนไปทางซ้าย สายพานหยุดเมื่อชิ้นงานอยู่ที่ซ้ายสุดของสายพาน ชิ้นงานเคลื่อนที่กลับมาทางขวาหลังจากหยุด 1 วินาที สายพานหยุดเมื่อชิ้นงานอยู่ที่ขวาสุดของสายพาน จบการทำงานเป็นรอบ เมื่อกดปุ่ม PB1 อีกครั้ง หลังจบการทำงานเป็นรอบแล้ว การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้นอีก เมื่อกดปุ่ม PB5 เป็นการหยุดฉุกเฉิน ของสายพาน หรือการทำงานเป็นรอบจะหยุดทันที และหลอด PL4 จะติด กดปุ่ม PB4 เพื่อยกเลิกการหยุดฉุกเฉิน และหลอด PL4 จะดับ ขณะสายพานทำงาน หรือขณะอยู่ระหว่างการทำงานเป็นรอบ หลอด PL1 จะติด การทำงานของสายพานและการทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้ ยกเว้นมีการกดปุ่ม PB1 ใน auto และการกดปุ่ม PB1 หรือ PB2 ใน manual เมื่อหยุดฉุกเฉินหลอด PL4 จะติด การทำงานของสายพานและการทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้แม้กดปุ่ม PB1 หรือ PB2 เมื่อสวิตช์ SS0 ไปที่แมนนวลระหว่างการทำงานเป็นรอบ การทำงานเป็นรอบจะหยุดทันที การทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้แม้กดปุ่ม PB1 ถ้าชิ้นงานไม่อยู่ขวาสุดของสายพาน อ๋อ นี่ไงปิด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  เสร็จแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ